สวัสดีครับเพื่อนๆทางด้านเฟซทางด้านไลน์ทางด้านเพื่อนเราซ่อมได้เลยนะครับ ไปทางด้านภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ด้วยนะครับวันนี้ผมได้พัดลมมา3ตัวนะครับตัวนี้ซื้อเข้ามานะครับเอามาซ่อมให้เพื่อนได้ดูตัวนี้ เอารีวิวตัวแรกก่อนนะครับเป็นฮาตาลิ16 นิ้วนะครับตัวนี้ไม่มีฝาครอบข้างในนะครับแต่มีตะแกรงใบแตกนิดนึงนะครับใบร้าว ตัวนี้อาจจะใช้ได้อยู่แต่ใบร้าวนะครับ นี้สวิตช์ดีอยู่นะครับมอเตอร์ไม่แน่ใจว่าช็อตหรือยังนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นโตชิบ้านะครับเป็นรุ่นใหญ่นะครับนี่ รุ่นใหญ่คอยาวนะครับอาการก็เสียงดังนะครับผมลองเช็คดูแล้วนะครับเป็นอาการเสียงดังเสียงครางนะครับ นี่ก็มีตัวหนึ่งครับของฮาตาลิเช่นกันนะครับตัวนี้ก็ เป็นฮาตาลิยืดคอได้นะครับแต่ว่าคอยืดเสียไปแล้วครับนี่ ยืดได้ครับแต่ว่าตัวยืดเสียครับ ไม่มีใบนะครับตัวนี้ไม่มีใบ นี่อาการก็เปิดติดครับแต่ว่า ใบหายนะครับแล้วก็มีเสียงดังอืดนะครับ3ตัวด้วยกันครับตัวนี้ซื้อมาตัวละ100 บาทนะครับแล้วก็ เราจะมาซ่อม ถ้าขายได้กำไรเราก็ขายไปนะครับ ถ้าขายไม่ได้กำไรเอาไว้ใช้เองนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีการซ่อมพัดลมทั้ง3ตัวนะครับเดี๋ยวเอาเป็นตัวแรกก่อนนะครับคือของฮาตาลิเนาะนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับครับเพื่อนครับตัวนี้เป็นฮาตาลิ16 นิ้วนะครับก็นี่ครับของแท้นะครับ ไม่รู้ว่าขดลวดเป็นของเดิมๆป่ะครับก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วก็กดเบอร์ ปรากฏว่าหมุนนะครับเนี่ยฟังเสียงครับเนี่ย นี่ครับแกนหมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตะแกรงออกให้ดูนะครับ เสร็จแล้วผมจะกด เบอร์นะครับเบอร์1ให้ดูครับ นะครับ พัดลมหมุนนะครับก็โอเคนะครับอันนี้น่าจะใช้ได้นะครับเพราะว่าถอดปลั๊กครับผมก่อนจะซ่อมพัดลมต้องถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับนี้ผมสาธิตเพื่อนๆได้ดูกันนะครับวิธีการซ่อมพัดลม แบบพื้นฐานง่ายๆนะครับ พอเราถอดตัวนี้ออกมานะครับเราก็ ถอดตะแกรง แล้วก็ถอดหัวออกนะครับเราจะได้ ดูแกนภายในกันนะครับว่า ข้างในนะครับมันอาการเป็นอย่างไรนะครับ ครับเพื่อนครับก็ถอดออกมานะครับก็เป็นมอเตอร์เดิมๆนะครับก็คือมอเตอร์จากบริษัทมันครับ ทำไมถึงเป็นมอเตอร์เดิมๆนะครับก็ดู วิธีการมัดนะครับแล้วก็ พวกหยากไย่นะครับที่เกาะอยู่นะครับยังไม่หลุดออกไปไหนนะครับก็คือ ตัวนี้เป็นของเดิมอยู่นะครับ ตัวนี้คอแตกนะครับนี่ครับนี่ เราต้องเปลี่ยนคอใหม่นะครับนี่คอตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดู คอมันหักนะครับมันอาจจะสายได้นะครับเวลาเราใช้ไปนะครับนี้ก็ผ้าเช็ดออกก่อนนะครับ ทำความสะอาดก่อน อย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อซ่อมพัดลมนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวก็ถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับกันเฟืองรูดนะครับเวลาเราซ่อมนะครับเราต้องถอดตรงนี้ออกทุกครั้งนะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรสำหรับเพื่อนๆหรือ คุณลุงนะครับที่สนใจเรื่องการซ่อมพัดลมก็ดูคลิปหลายๆคลิปนะครับก็จะทำเป็นแล้วก็สามารถซ่อมเองได้นะครับ บางทีเราต้องประหยัดนะครับไปซื้อใหม่ก็ 700-800 นะครับซ่อมเองได้ก็ ราคาก็อยู่ประมาณหลัก ร้อยครับ50 บาท100อะไรประมาณนั้นนะครับพอตรงนี้ออกเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคอตรงนี้ออกก่อนนะครับเพราะว่า ตัวนี้ มันนี่ครับคอมันหักนะครับ เราก็เก็บคลิปไว้ดีๆนะครับอย่าให้หายนะครับเพราะว่ากระเด็นออกไปก็ หายากนะครับนี่ตัวนี้นะครับเราต้องเก็บไว้ให้ดี อย่าให้หายนะครับถ้าหายแล้วมันจะหายากนะครับ ก็ดึงออกมานะครับตรงนี้มันแตกนะครับนี่รอย ร้าวนะครับร้าวเวลาเราเปิดไปคอมันอาจจะดิ้นนะครับสั่นบึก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  เราก็ไปหาอะไหล่ที่ ถ้าไม่มีอะไรเราก็ใช้ตัวเดิมได้นะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรเนาะยังใช้ได้อยู่แต่ถ้ามีอะไร เราก็ไปหาตัวนี้มานะครับแล้วก็ถอดออก ถอดน็อตออกตัวเดียวเองครับสองตัวครับข้างหลังแล้วก็ดึงตัวไหนตัวใหม่มาใส่ได้เลย ถ้าเราจะเปลี่ยนแกนนะครับเปลี่ยนบูทเราต้องเอา ตรงนี้ออกก่อนนะครับอันดับแรก เสร็จแล้วเราก็เอาคาปานะครับออก ผมคิดว่าคาปาน่าจะเสื่อมแล้วครับน่าจะเปลี่ยนคาปากับแกนกับบูทนะครับ3อย่างนี่ก็น่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ไม่มีใบเราก็เปลี่ยนใบด้วยนะครับ โอเคนี่คือถ้ามี มิเตอร์นะครับวัดเราตัดวัดได้เลยนะครับถ้าเกิดยังอยู่ 4.5 ลดมานิดหน่อยก็ใช้ได้ครับถ้าเหลือ 4 ถ้าใช้เองก็ยังได้อยู่นะครับเพราะว่า 4 นี่ก็ยังแรงอยู่นะครับ4ไมโครนะครับก็ยังแรงอยู่ 1.4 นะครับไม่ใช่4ไมโคร 1.4 ไมโครนะครับก็ยังแรงอยู่ ตัวนี้ใช้ 1.5 ไมโครครับเลข1แล้วก็จุดแล้วก็5นะครับ วิธีการเอาแกนออกก็เหมือนเดิมนะครับทุกคลิปที่ผมทำให้เพื่อนๆได้ดูก็ใช้ตะปูนะครับตอกออกนะครับแล้วก็หาของมาลองนะครับข้างล่างเพื่อที่จะ อะไรก็ได้นะครับลองอันนี้ผมเอาแกนเก่า ตอกไปงี้นะครับแล้วก็เอาตะปูเล็กกว่ารูแต่อย่าหลวมมากนะครับเพราะว่า มันจะไปเข้ากับร่องในตัวเจ้าต่อแกนนี่มันจะไม่ออกนะครับ หลายคนก็ใช้วิธีการเอาครีมนะครับครีมดึงออก นี่ผมใช้วิธีนี้นะครับ ก็ค่อยๆตอกไป
เราขวดใหญ่หนึ่ง
เป็นครับหัวใจของการซ่อมพัดลมนะครับ ก็คือสายนะครับ ตรงนี้นะครับสาย ถ้ามันขาดนะครับ มันจะทำให้ สายมันไหม้ได้นะครับ ตัวนี้มันดำนะครับ เหมือนรอยเหมือนสายจะขาดหรือสายจะไหม้เลยครับ เราต้องหาอะไรนะครับมารัดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่รัดขั้วนี้ไว้ก่อน เพราะว่า เวลาเราขยับนะครับ สายอาจจะขาดได้นะครับ วิธีการนะครับ ผมก็ใช้จิ๊บล็อกแบบนี้นะครับ ซื้อมาจากร้าน 20 บาทนะครับ แล้วก็หารูนะครับ แล้วก็สอดเข้าไป สอดแล้วก็ล็อกสายไว้กับ เจ้าขดลวดก่อนนะครับ ทำไงก็ได้นะครับ ล็อกให้อยู่นะครับ แล้วค่อยแกะออกมานะครับ เพราะว่า ตัวเดิมนะครับ มันขาดออกไปแล้วนะครับ ครับเพื่อนครับ พอเราล็อกไว้งี้แล้วนะครับนี่ให้สายมันติดอยู่กับนี้แล้วนะครับ เราค่อยมาถอดน็อตออกทั้ง4ตัวนะครับ วิธีการถอดก็ ไม่ยากนะครับ ก็หมุนออกเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ออกนะครับ ใช้ไม้เลื่อยบากหัวนะครับ เราก็ใช้ไขควงแบน ค่อยตอกออกตอกตาม นี่เลยครับหมุนไปทางซ้ายเลยครับผม ครับเพื่อนๆครับ เวลาเราน็อตออกนะครับ เราต้องเอาฝาหลังออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยดึงตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ ดึงออกมาจะเห็นคราบน้ำมันนะครับ แสดงว่าบูชข้างหน้าสึกหรอแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาตรงนี้ออกนำมารัดสายยางอีกตัวหนึ่งนะครับตอนนี้เรารัดไปแล้ว ถ้าเกิดเราไม่รัดไว้ใช้นิ้วโป้งกดนะครับ เราก็ค่อย สอดครับ ให้มันออกมาพร้อมกับขดลวดนะครับ สายนี้นะครับ สายไฟนะครับ ต้องรีบนะครับ ครับประมาณนี้ครับ จับไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็วางไว้นิ่งๆก่อนนะครับ ดูซิว่ามันมีรอยไหม้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้มีรอยไหม้ดำเลยนะครับเนี่ย ดำเลย แต่ไม่รู้ว่ามันเสียยังนะครับ นี่ครับ เป็นรอยดำปุ๊บเลยครับ ไม่น่าขาดนะครับ ถ้าขาดมันจะไม่ติดนะครับ โอเคยังอยู่ดีนะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ เราก็รัดให้แน่นนะครับ แล้วก็ตัดสายให้เรียบร้อยครับ รัดสัก 2-3 อันก็ได้นะครับ นี่ผมจะรัดสัก3อันนะครับ ตัวนี้รอยเดิมนะครับ ของมันเองนะครับ รัดอยู่2อันนะครับ แต่ นี้ของเรารัดก็จะรัดเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น3นะครับ มาทางเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรหรือมีดคัตเตอร์นะครับ ตัดแต่ระวังโดน ขดลวดนะครับ ระวังจะโดนขดลวดต้องระวังนะครับ นี่อยู่ยังครับ ต้องดูก่อน ทำไมมันหลวมนะครับ นี่แสดงว่าสายรัดเราไม่ดีนะครับ นี่หลวมรูดออกได้นะครับ แต่ก็โอเคพอใช้ได้
นะครับขอเยลนิด
เอาเลยเลย อะไรในกระปุกนั่นแหละเอาเลย
ครับครับ
เพื่อนครับก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแกนใหม่นะครับ ตัวนี้สึกหรอนะครับเป็นกิ๊บล็อกนะครับสองข้างเลย ตัวนี้ผมซื้อแกนตัวนี้มาก็25 บาทนะครับมาวัดกันดูก็เท่ากันนะครับเป็นของฮาตาลิเนาะ อันดับต่อไปนะครับเราก็เอาบูทตัวเก่าออกก่อนนะครับมันจะมีบูทตัวเล็กอย่างนี้นะครับ รองไว้1ชั้นนะครับเราก็ออกก่อน เสร็จแล้วเราก็เอากิ๊บออกนะครับ เราก็เก็บไว้เหมือนเดิมครับวิธีการเอากิ๊บออกครับเอามือ หนึ่งป้องไว้นะครับแล้วก็สอดไขควงปากแบนเข้าไปที่ร่องแบบนี้นะครับแล้วก็หมุนนะครับหมุนมือนิดนึงนะครับ ครับมันก็จะออกมาแล้วครับอย่างนี้แต่ถ้ามามือป้องไว้นะครับมันก็จะกระเด็นไปเลยนะครับแล้ว เผื่อมันกระเด็นไปไกลนะครับเราหาไม่เจอก็จะทำให้เรายากยิ่งขึ้นนะครับ ครับสอดเข้าไปในร่องนะครับมันจะเป็นร่องแบบนี้นะครับเป็นร่อง เราก็สอดเข้าไปเนี่ยครับสอดเข้าไปแบบนี้มือหนึ่งจับกดไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนไขควงนะครับ หมุนไขควงนะครับ ปึ๊บนี่ครับ มันก็จะออกมาแล้วนะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ จะเอาค้อนเคาะออกก็ได้นะครับหรือใช้เหล็กรูนะครับวางที่ตั้งที่เหล็กรูแล้วก็ตอกออกได้นะครับเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆคอมเมนต์บอกว่า สอนวิธีทำให้ละเอียดหน่อยเพราะว่าบางทีข้ามขั้นตอนไปนะครับทำได้แต่ว่าต้องหาวิธีเองนี้ครับ วิธีของผมที่ใช้ได้ก็คือเคาะลงไปงี้ได้นะครับเคาะลงไปเลย วางมือนะครับ จับให้แน่นๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ บางทีมันคลายอย่างนี้ครับเราก็ต้องใช้ตัวที่เราจะใส่ใหม่นะครับ สวมเข้าไปให้ตรงรูนะครับแล้วก็จับเบาๆนะครับค่อยๆตอกออกนะครับ ครับประมาณนี้ได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับเราก็หาไอ้ที่เป็นรูอย่างนี้ครับรูอะไรก็ได้ครับเหล็กก็ได้เหล็กเป็นท่อก็ได้วางไว้เฉยก็ได้ทีนี้ผมเจอรูตรงนี้ผมก็เลยเอาสอดลงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับตอกลงไป ตอกไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ แต่เวลาตอกนะครับอย่าแรงมากครับเดี๋ยว ตรงนี้เป็นรูใช่ไหมครับเวลาตอกแรงตรงนี้เอียงนะครับ จะทำให้เสียศูนย์นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวเดิมนะครับที่เราถอดไว้เมื่อสักครู่ ไม่ใช่ครับเอากิ๊บใส่ก่อนนะครับ วิธีการใส่กิ๊บนะครับก็วางไว้อย่างนี้นะครับวิธีของผมนะครับ จะมี2วิธีนะครับคือใช้ ครีมนะครับบีบลงไปเลยนะครับกับอีกวิธีหนึ่งวางไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ค้อนนะครับ เคาะเบาๆอย่างนี้ครับ แต่ต้องเคาะทีเดียวให้เข้านะครับถ้าเคาะหลายทีเดี๋ยวกระเด็นหายนะครับ แต่ถ้าครีมก็จะปลอดภัยกว่านะครับเพราะว่าครีมก็หนีบลงไปเลย ถ้าเคาะไม่เข้ามันจะกระเด็นออกคืนนะครับ เวลาเคาะให้แรงๆนะครับเคาะให้เข้าไปทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นะครับกระเด็นเลยครับเห็นไหมต้องเคาะให้ดีๆนะครับ เห็นง่ายๆนะครับแต่ว่ามันก็ต้องจังหวะได้ด้วยนะครับ ครับ ได้แล้วครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เพื่อนๆขอมาบอกมาว่าให้ทำให้ดูทุกขั้นตอนนะครับอย่าข้ามนะครับโอเคได้เลย โอเคครับได้แล้วครับ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับหายไปแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับ ก็ใส่เข้าไปเช่นกัน นี่ครับก็จะได้บูทตัวใหม่นะครับนี่ครับ เท่าเดิมเนาะระยะตรงนี้กับตรงนี้ให้มันเท่ากัน โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา ทำการตอกตัวนี้ออกนะครับวิธีการใช้ไขควงปากแบนนะครับ วิธีการตอกนะครับอย่าแรงครับตอกฝั่งนี้นิดแล้วก็ฝั่งนี้หน่อยนะครับ ทีนี้ออกแล้วนะครับครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวกลมแบบนี้นะครับแต่ผมไม่มีนะครับผมมีแต่ตัวแบบนี้นะครับก็ใช้ด้วยกันได้นะครับก็ใส่เข้าไปเลย เอาทางยาวๆนี่ครับออกข้างนอกนะครับ นะครับ พอวางไว้งี้เสร็จนะครับเราก็มาเคาะตรงนี้หน่อยนึงนะครับเพื่อจะให้มันเข้ารูปเมื่อกี้เราก็ออกอาจจะอ้านิดนึงครับ โอเคนะครับพอเสร็จแล้วเราก็แปะไว้เหมือนเดิม ขั้นตอนต่อไปนะครับเราอย่าเคาะให้เบี้ยวนะครับถ้าเคาะเบี้ยว แกนจะเบี้ยวตามนะครับเวลาหมุนนะครับเกิดการสึกหรอ เยอะกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเคาะเบาๆนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆขอมานะครับบอกว่าอย่าข้ามขั้นตอนนะครับ ทำตามขั้นตอนเลยนะครับโอเคนะครับก็จัดให้ คลิปยาวไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ทำให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ โอเคนะครับเคาะเบาๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับเนี่ย ครับโอเคนะครับอย่าให้บุบนะครับ บุบได้แต่อย่าเยอะนะครับเยอะไม่ได้นะครับเยอะก็คือเบี้ยวเลยครับ คือถ้าแกนเบี้ยวแล้วอาการสึกหรอมันจะเร็วกว่าปกตินะครับอาจจะได้สัก2 เดือน3 เดือนก็อาจจะติดนะครับ แต่ถ้าเราปิดดีทำดีนะครับหนุนครับ3 ปีนะครับอย่างน้อยนะครับ2 ปีนะครับ อันนี้เท่าประสบการณ์ที่ผมเคยทำมานะครับ กลับมาใหม่อีกรอบก็2 ปี3 ปีนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ครับเรา พอเคาะเข้าไปเราเอาไขควงนะครับบิดดูงี้ครับไม่หลวมคอกแคกคอกแคกก็ถือว่าใช้ได้อันนี้แน่นแล้วครับนี่ ทีนี้เรามันจะมีบากตรงนี้นะครับ เวลานั้นเขาจะทำตรงนี้ไว้เราก็ตีลงไปนิดนึงก็ได้นะครับ ตีเขี้ยวครับเป็นเขี้ยวเนาะอย่าแรงนะครับเดี๋ยวแตก ครับ ประมาณนี้นะครับตีเป็นเขี้ยวไว้กันมันกระเด็นกันมันหลุดออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับเพื่อนๆครับ ก็ดูให้ดีๆนะครับว่ามันได้ที่แล้วทางแล้วครับโอเคครับ เราก็อันนี้ประกบไว้ก่อนนะครับจะได้ป้องกันขดลวดเราโดนอย่างอื่นด้วยนะครับ นี่ครับประกบเข้าไปที่รอยเดิม ตำแหน่งเดิมนะครับเพื่อนครับ แล้วก็งัดให้มันเข้าตำแหน่งเดิม เพื่อนๆถามในราคาการซ่อมพัดลมแต่ละครั้งคิดยังไงนะครับ อยู่ที่ความยากและอยู่ที่การเปลี่ยนอะไรนะครับแต่ ถ้าเกิดว่าง่ายอย่างเปลี่ยนซีตัวเดียวนะครับเราก็คิดค่าแรงบวกไปเลยครับ100 บาท บวกค่าแรงนะครับจากค่าของ อย่างค่าของ20 บาทเราก็บวก120นะครับถ้าง่ายนะครับแต่ถ้ายากก็อัพไปที่130ถึง150นะครับหรือ200ก็ได้นะครับแต่จะแพงเกิน ต้องดูพัดลมด้วยนะครับว่าพัดลมเขา ยี่ห้ออะไรแล้วก็ซื้อมาแพงแค่ไหนด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้น้ำมันจักรนะครับ ใช้น้ำมันจักรนะครับหยอดลงไปที่ ตัวซับน้ำมันนะครับสองตัวตัวนี้ผมไม่เปลี่ยนนะครับทำไมถึงไม่เปลี่ยนบูชตัวหลัง ผมจะสังเกต ทางนี้ครับผมสังเกตข้างหน้านะครับมันสึกเยอะแสดงว่าบูชข้างหน้าสึกหรอเยอะ แต่จะเป็นบูชข้างหลังครับมันเงาอยู่ นี่ครับบูชข้างหลังตัวนี้เนาะมันเงาอยู่นะครับแสดงว่าบูชข้างหลังยังดีอยู่นะครับแต่ข้างหน้ามันดำแล้วแสดงว่าบูชสึกหรอเยอะนะครับอันนี้ผมถึงเปลี่ยนแต่ ข้างหน้านะครับข้างหลังไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ สำหรับเพื่อนเราซ่อมได้นะครับบอกว่า ใช้น้ำมันเครื่องได้ไหมนะครับได้นะครับใช้น้ำมันเครื่องแทนได้นะครับ จะทนกว่าก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ ขอแนะนำนะครับอย่าใช้จระบีนะครับหนึ่งเลยจระบีมันจะ ดำนะครับ เวลาเราซ่อมเที่ยวหลังนะครับโอ้โหมือดำปืดเลยนะครับ ก็ ใช้น้ำมันเครื่องเอาแล้วกันนะครับ แต่อย่าใช้จาระบีแล้วกันเนาะ จาระบีนี้รู้สึกว่าจะดำเยอะด้วยนะครับ ระยะการชักนะครับ ต้องนิดเดียวนะครับ นี่ครับ อย่าเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าเยอะกว่านี้ไม่ได้นะครับ โอเค เราประกอบน็อตเข้าไปนะครับประกอบน็อตเข้าไปเลยเดี๋ยวข้ามขั้นตอนเลยแล้วกันนะครับ ช่วงประกอบน็อตคงจะไม่ยากเท่าไหร่หลายคนคงจะทำได้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ หมุนดูนะครับ มันได้สัก1 ถึง 2 รอบนะครับ ครับหมุนตามได้สัก2รอบ ถ้าเกิดว่าหมุนตามไม่ได้นะครับ เราต้องใช้เหล็กนะครับ หรือไขควงนะครับเคาะให้มันดิ้นได้นะครับ ครับระยะชักแค่นี้ประมาณนี้นะครับ นิดนึงนะครับ ให้สั้นกว่านี้ได้ยิ่งดีนะครับ โอเค เราจะมาเปลี่ยนข้อนี้ครับ ข้อนี้เราก็ขันน็อต2ตัวนี้ออกนะครับครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงออก นี่ครับ มันจะมีลูกปืนตรงนี้นะครับ อย่าให้กระเด็นหายนะครับ เราต้องเอาตรงนี้ไว้ เราต้องไปดูตัวที่เราจะหามาเปลี่ยนนะครับว่า มันมีตรงนี้หรือเปล่านะครับ ทีนี้วิธีการเปลี่ยนนะครับ มันก็จะเป็นวิธีที่ยากยิ่งขึ้นนิดนึง เพราะว่าเราต้องไปตัดสายข้างหลังนะครับ วิธีการตัดสายเดี๋ยวมาดูกันครับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะเอา ตรงนี้ออกครับ ตรงนี้จะเป็น ล็อกอย่างนี้นะครับ เป็นล็อกนิดนึงนะครับ เป็นล็อกไว้ แล้วก็กดลงนะครับ นะครับ กดลงไป กดลงให้ล็อกมันหลุดนะครับ เราจะมองเห็นด้วยนะครับ ล็อกตัวนี้เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ดันออกมา มือดันออกมานิดนึงอย่างนี้นะครับ สองข้างเลยนะครับ นะครับ ดันออกมาเสร็จอย่างนี้ นะครับ ดันนี้ครับ ดันซ้ายดันขวาอย่างนี้ครับ ทำเบานะครับ เดี๋ยวสายขาดฝั่งนู้นนะครับ โอเค พอมันหลุดออกมาอย่างนี้แล้วครับ มันจะมีน็อต1 2 3นะครับ3ตัว เราก็ขันน็อต3ตัวนี้ออกนะครับ อันนี้เพื่อนๆขอมานะครับ บอกว่าอย่าข้ามขั้นตอนนะครับ โอเคทำให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะครับ ก็ขันน็อตออกครับ ตอนขันน็อตเราก็ข้ามไปนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราน็อตออก3ตัวแล้วก็ ง้างนี่ออกนะครับ เก็บไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาตัดสายนะครับ วิธีการตัดสายนะครับ เพื่อนๆก็ว่าโอ้โหสายตั้ง 4-5 เส้น เราจะลืมไหมนี่ ลืมครับผมถ้าตัดออกหมดนะครับ เราก็ จะเหลือตอไว้นะครับ เหลือตอไว้ เหลือเยอะไหมนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวเราถ้าไม่มีหัวแรงนะครับ ผมแนะนำให้ตัด ให้เหลือตอไว้เยอะๆอย่างนี้ครับ แต่ถ้ามีหัวแรงนะครับ เราจะบกีเข้าใหม่นะครับ เราตัดให้เหลือตอแค่มองเห็นเป็นสีนั่นเอง ครับ เอานิดเดียวก็พอครับ เหลือตอไว้นิดเดียว ครับ ทุกเส้นเลยนะครับเหลือต่อไว้นิดเดียวครับเพราะว่าเราจะปักกีเข้าไปใหม่นะครับ นี่ครับ พอตัดได้อย่างนี้แล้วนะครับนี่ ครับให้เหลือต่อไว้อย่างนี้แล้วโอเคเราจำสีได้แล้วแล้วก็เวลาเรามาต่อก็เอาทีละสีนะครับแต่ถ้าไม่มีบักกีครับตัดให้เหลือยาวไว้ครับเวลาต่อเราจะได้พันได้เลยนะครับไม่มีหัวแรงนะครับ เดี๋ยวเราก็ดึงสายออกมา ดึงมาทำไมนะครับก็ดึงออกไปก่อนนะครับดึงสายออกไปก่อน สายปลั๊กนะครับดึงออกไปก่อนดึงออกจาก ตรงนี้ไปก่อนนะครับดึงไปเลยแล้วก็สอดมารอยเดิมด้วยนะครับ โอเค โอเค นี่ครับ เอาตรงขมวดนี่ออกก่อนนะครับ มันจะปุ่มใหญ่เกินไปมันจะออกหัวไม่ได้นะครับเดี๋ยวก่อน โอ้ นี่ครับ เราจะตัดต่อตรงนี้นะครับผม ตัดต่อ ครับมันก็จะเหลือ นี่ครับมันจะมีสีมันแล้วก็จะมีตออยู่ที่เราตัดออกนะครับเราจะเห็น เสร็จแล้วเราก็ดึงออกเลยครับ ครับดึงออกมาฝั่งนี้ครับปึ๊บดึงออกมาเรียบร้อย ดึงออกมาเพื่อจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ครับเพื่อจะเปลี่ยนตัวนี้ เราจะไปหาตัวใหม่เข้ามานะครับมันมีขายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราหาของเก่าไม่ได้เราก็ไปซื้อตัวใหม่มาเลยนะครับ นี่ดึงมาครับตัวนี้เราต้องเอานะครับเราก็ต้องถอดออกนะครับ ถอดออกก่อนถ้าเราไม่ได้ตัวนี้มาเราก็ต้องใช้ตัวนี้ตัวเดิมนะครับ นี่เราก็ถอดออกนะครับเก็บไว้ก่อน ครับเพื่อนๆครับตัวนี้มันเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าเขี้ยวตรงนี้มันหักไปนะครับเวลาเรากดเขี้ยวมันจะเด้งออกนะครับเวลาเราปล่อยเขี้ยวก็จะล็อกปุ่มที่เป็นล็อกๆนี้ไว้นะครับ ถามว่าซ่อมได้ไหมนะครับตัวนี้ซ่อมยากนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนคือยกขาเปลี่ยนเลยนะครับ เพื่อนๆครับผมก็ไปเก็บของเก่านะครับที่เป็นอะไรนะครับตัวนี้มา วิธีการนะครับผมก็จะใส่เจ้าหัวตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ ใส่หัวเข้าไปก่อนนะครับอันดับแรก นี่เนาะ แล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเอาคลิปล็อกมานะครับ1ตัว จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวที่เราถอดออกครั้งที่แล้วเนาะ แล้วก็ใช้อะไรก็ได้ครับบีบลงไป ครีมก็ได้นะครับหรืออะไรก็ได้ที่บีบลงได้นะครับ อันนี้ <coughs> เราก็จะมาสอดสายนะครับเข้าไปที่ เบอร์1 2 3นะครับซึ่งเป็นเบอร์ที่เราตัดออกนะครับ แล้วก็ต่อบักกีให้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็ให้มันเข้าไปลึกๆนะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับสายที่ได้มานะครับเราใช้ผ้าเทปหรืออะไรก็ได้พันให้มัน เป็นกลุ่มเดียวกันแบบนี้นะครับ แล้วก็จะสอดเข้าไปในร่อง สอดเข้าไปในร่องนี้นะครับ เราใช้ขาตัวเดิมนะครับขาตัวเดิมล็อกไม่อยู่นะครับแต่ว่ามันก็พอใช้ได้นะครับล็อกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะสอดเข้าไปที่ร่องเดิมของมันนะครับ เสร็จแล้วเราก็สอดไปนะครับสอดไปเลยนะครับสอดมันจะเป็นรูเล็กๆนะครับอยู่ปลายทางนะครับเพราะฉะนั้น จะยากนิดนึงนะครับเราก็ค่อยๆสอดเข้าไปแล้วก็ สอดไป แล้วก็ไปดูที่ปลายทางครับว่ามันถึงไหนแล้วครับ ทีนี้ออกมาเสร็จแล้วงี้นะครับเราก็จะทำการบักกีเข้าไปที่เดิมนะครับก็คือตรงที่เราตัดไป ที่ผมบอกว่าให้เหลือตอไว้นะครับอย่างนี้ แล้วก็ปอกสายนะครับแล้วก็บักกีเข้าที่เดิมเลยนะครับเบอร์ตามสีเลยครับตามเบอร์ตามสีเลยครับ เราก็เสียบหัวแรงให้ร้อนก่อนนะครับ ครับเพื่อนครับก็ผมทำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ตามสีเลยครับที่เราตัดเหลือตัดตอไว้นะครับ ครับก็จับดูแล้วแน่นทุกอันนะครับ ครับก็สายไฟต่อสายไฟ สีเดิมนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไป เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ มาดูที่ว่า พัดลมจะเป็นยังไงนะครับเราเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกน เรียบร้อยแล้วนะครับ อาการจะหมุนหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันครับผมก็ประกอบเลยครับผม ก็จะมาวัด C กันครับ ย่านโอห์มนะครับ reset ที่ NF นะครับของผม reset ตัวนี้นะครับ ตัว N กับตัว F นะครับด้านบน อาจจะมองไม่ชัดเจนนะครับ ดูที่หน้าปัดนะครับซ้ายขวานะครับไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับข้างไหนก็ได้นะครับต้อง 1.5 นะครับถึงจะได้นะครับ 1.176 นะครับ C เสื่อมนะครับตัวนี้เราต้องเปลี่ยน C ตัวใหม่นะครับเพราะว่า C เหลือค่าน้อยนะครับเปลี่ยน C ตัวใหม่เลยครับ ครับเพื่อนครับ 1.5 ดูตรงนี้ครับ 1.5 UF นะครับไมโครเองตัวนี้มีสายนะครับแล้วก็ ถ้าไม่มีหัวแรงก็สามารถต่อเข้ากับ ขั้วไหนก็ได้นะครับสีดำสีแดงไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับซ้ายขวาได้นะครับทั้งสองเส้นเลย ก็ใช้พันให้ดีๆแล้วก็พันเทปกาวหรือว่าสายหดนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ครับเพื่อนครับใส่ท่อหดก็พอเราวันนั้นเสร็จแล้วก็ใช้ไฟแช็กนะครับลน ท่อมันก็จะหดเข้าไปรัดกับสายไฟไว้นะครับ ครับเรียกว่าท่อหดนะครับเส้นละ5 บาทนะครับโอเคนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม ครับเพื่อนๆครับก็ นี้ผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ลองเทสพัดลมดูครับ ตัวนี้ใบมันจะแตกนิดนึงนะครับนี้ต้องเปลี่ยนใบใหม่นะครับเพราะว่า ถ้าเราใช้ใบแตกนะครับแกนจะสึกหรอเยอะเกินนะครับเยอะเร็วกว่าปกติ นี้ ก็เก็บมาใส่นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ ยำอะไรมาใส่นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาตัวละ100 บาทนะครับแต่ทำเสร็จถ้าขายได้ประมาณ300นิดๆนะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับลองพร้อมกันเลยครับ เสียบปลั๊กแล้วก็กดเบอร์1ครับผม โอเคนะครับเบอร์1ก็ <coughs> นี่ครับหมุนได้ระดับนี้นะครับก็ถือว่า ปกตินะครับนี่คือเปลี่ยนซีใหม่นะครับเปลี่ยนบูทข้างหน้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนแกนใหม่นะครับ ที่เหลือเราก็ นี่ครับมันยืดคอได้นะครับตัวนี้แต่ว่ามันล็อกไม่ได้นะครับนี่ มันตั้งแล้วมันก็ยืดได้นะครับแต่มันล็อกไม่ได้ นะครับ ตัวนี้ถ้าขายก็ได้ประมาณ300 320นะครับ ลองเบอร์2ครับ เบอร์2ก็แรงพอสมควรครับเบอร์3โอเคนะครับนี่ใบแตกนะครับเราต้องเปลี่ยนใบใหม่นะครับอย่างนั้นมันจะแตกใส่นะครับ ก็เสร็จที่เรียบร้อยครับฮาตาลิ16 นิ้วนะครับเปลี่ยนแกนเปลี่ยนบูทนะครับเปลี่ยนซีใหม่ก็ใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ลูกค้าเอามาขายให้นะครับผมก็ให้เขาไป100นะครับแล้วก็ คิดว่าน่าจะขายต่อได้สัก320นะครับถ้าเขาต่อ300ก็จะขายนะครับโอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับเดี๋ยว ยังเหลืออีก2ตัวนะครับก็คือโตชิบ้านะครับโตชิบ้าตัวนี้ อาการเป็นยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับจุมกาสวัสดีครับ